สวัสดีค่ะ <laughs> มื้อนี้หวยออกค่ะพ่อแม่พี่น้อง <laughs> มาลุ้นหวยนำกัน เอ้ย เฮ็ดก๊อบๆ แก๊บๆ อยู่นี่ล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังหลายบ่ได้ดอก เอาลงต่ำกว่านี้ก็บ่ได้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวบ่ค่อยแข็งแรงค่ะ ลาวไปไสก็บ่ค่อยได้ เดินก็ไม่คล่องแล้ว โอ้ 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 เห็นซะเนาะ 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 เอามุมนี้ก็แล้วกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง ต่ำกว่านี้ก็บ่ได้แล้วล่ะ ต่ำกว่านี้ก็ไม่ได้แล้วจ้า ซื้อเลขซื้อเบอร์อีหยังกันน้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พากันซื้อเลขอีหยัง บ่ทันได้สร้างรายได้ได้ บ่ทันได้เป็นหยังดอกมั้ง โอ้ย ดีใจนำหมู่เพิ่นเด้อค่ะ สร้างรายได้ได้ก็ได้ ให้คลิปปังๆ นะจ๊ะ ว่าจะไปทำวอลลุ่มผม ก็บ่ได้ไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ว่าง อยากไปเฮ็ดวอลลุ่มผม ทำวอลลุ่มผม ให้เขาเจ้าเฮ็ดวอลลุ่มผมให้ ผมมันเริ่มยาวแล้ว ปกหน้าปกตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
I take, okay.
พ่อใหญ่ลาวลุกบ่ขึ้น ก็จะได้เบิ่งใกล้ชิดหน่อย โน้ตบุ๊กหลานชายก็เสีย ตอนนี้ เขาก็บ่ว่างเฮ็ดให้ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เปิดเทอมแล้ว เขาก็ฝึกงาน 30 มื้อ ช่วงปิดเทอมก็ได้ น้องสำเร็จก็ปิดเทอม ซอยป้าก็บ่ได้ เพิ่นก็เมื่อยเพิ่นเนาะ ก็มีแต่ป้าผู้เดียว เอ้ย มักเลขหยังน้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ คลิปนี้บ่มีอิหยังหลายเด้อจ้า ว่าสิบ่เฮ็ดดอก อันนี้ก็รอเอาคุณป๋าอาบน้ำ บ่ค่อยอยากถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เพราะภาพมันบ่งาม เพราะลาวย่างบ่ค่อยไหวแล้ว คันสิพาถ่ายตอนที่พาลาวย่างออกกำลังกายก็ให้เกียรติเพิ่นนิดนึงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็บ่อยากให้ เวลาลงคลิปลงไปมันบ่ได้เบิ่งแต่เฮาผู้เดียว น้องลาวก็เบิ่ง มันก็สิเป็นภาพบ่งามปานใด ก็เลยบ่ค่อยอยากสิละเมิดสิทธิ์ส่วนโตเพิ่นปานใดจ้ะ ก็เอานี่แหละ คลิปนิวบ้านนานั่งแหวๆ เว้าๆ อยู่นี่แหละเนาะ มื้อนี้ล่ะสิถูกรางวัลที่ 1 นิวบ้านนาซื้อไว้หมดทุกโต ลอตเตอรี่ สิพาเฮงๆ เด้อจ้ะมื้อนี้ โอ้ พ่อแม่พี่น้องลืมเล่าให้ฟัง ไปซื้อทุเรียนมา ทุเรียนมันพอห่ำๆ นิวบ้านนาก็เลยกัด กัดนี่ฟันปลอมหัก บัดนี้ไปเฮ็ดฟันปลอมมาใหม่ ผัดบ่ท่อกัน เขาไปเฮ็ดฟันให้ใหม่ก็บ่ท่อกัน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินทุเรียนจนว่าแข้วหัก ซะแน่แต่กินทุเรียนนิ่มๆ ทุเรียนกำลังห่ำๆ เฮากัดปึก กัดปึก มันห้าวอยู่แล้ว เพราะว่าเฮากินข้าวโพด เฮาแห่นข้าวโพด อ๊อบอ๊อบ จั่งซี้นะ มันก็เลยเปาะ พ่อแม่พี่น้อง ถามว่าอยาก ช่วงสงกรานต์เขาก็สนุกสนานปาร์ตี้นี่ ข้างถนนเล่นสงกรานต์ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันก็ไปถ่ายบ่ได้เนาะ มันคนหลาย เฮาก็บ่เคย เฮาบ่ได้เก่งยูทูบเนาะ อันไหนผิดกฎบ่ผิดกฎ เฮาสิมาลบทิ้งก็บ่เป็นเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยกล้าแสดงออกปานใด ก็แสดงออกตั้งแต่ในบ้านเจ้าของนี่ ในห้องเจ้าของนี่แหละ ข้างนอกบ่กล้าค่ะ ไปซื้อผลหมากรากไม้ก็ไปค่ะ ไปหมดทุกหม่องล่ะจ้ะ แต่หากบ่ค่อยกล้าถ่ายเขา เพราะว่ากฎยูทูบเพิ่นออกมาหลาย แล้วเฮาเฮ็ดบ่เป็นนำ เฮาก็เลยบ่อยากให้มีปัญหาเนาะ นี่คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ซะก่อนเด้อจ้า มื้อนี้ก็ขอให้ถูกเลขทุกคนเด้อจ้า ถูกหวยรวยเบอร์นำกันเด้อ สวัสดีจ้า